จินตนาการสองแบบ จินตนาการสองแบบ จินตนาการทำหน้าที่สองอย่าง อย่างแรกเรียกว่าจินตนาการสังเคราะห์ และอีกอย่างคือจินตนาการสร้างสรรค์ บทวิจารณ์โดยทั่วไปแล้วคำว่า สังเคราะห์ให้ความหมายเชิงลบหมายถึงสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาไม่ใช่ของแท้จริง ในปัจจุบันนี้ คำว่าสังเคราะห์ยังหมายถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดจากส่วนต่างๆมาประกอบกัน ซึ่งตรงกับความหมายที่ฮิลต้องการใช้มากกว่า จินตนาการสังเคราะห์เป็นการรวบรวมเอาแนวคิดและไอเดียเก่าๆมาผสมผสานกับแผนการเท่านั้น จินตนาการสังเคราะห์ไม่ได้สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเลยมัน จะทำงานกับประสบการณ์การศึกษาและการสังเกตเท่านั้น อย่างไรก็ตามนักประดิษฐ์ส่วนใหญ่มักจะใช้จินตนาการแบบนี้ เว้นแต่อัจฉริยะบุคคลเท่านั้นที่สามารถใช้จินตนาการสร้างสรรค์ได้ ในขณะที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยจินตนาการสังเคราะห์ จินตนาการสร้างสรรค์ จินตนาการสร้างสรรค์ จะทำให้จิตใจของมนุษย์ที่มีความจำกัดสามารถสื่อสารกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลได้ เราได้ความสามารถนี้ผ่านรูปแบบของความสังหรณ์ใจและแรงบันดาลใจด้วยความสามารถนี้เองทำให้จิตใจเรามีไอเดียพื้นฐานหรือไอเดียใหม่เกิดขึ้น ความสามารถนี้ยังทำให้เราสามารถ สามารถ รับคลื่นความคิดจากผู้อื่นด้วยวิธีนี้ทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งสามารถปรับเข้ามาหรือสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของผู้อื่นได้ ดังจะได้อธิบายในรายละเอียดต่อไป จินตนาการสร้างสรรค์ทำงานแบบอัตโนมัติ เพียงแต่คุณต้องสร้างแรงจูงใจให้กับจินตจิตสำนึก ให้พลังและกระตุ้นให้มันทำงาน มันจะไวต่อการรับรู้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจินตนาการนึก สำนึกถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์แห่งปณิธานอันแรงกล้า ผู้นำธุรกิจนักอุตสาหกรรมนักการเงินผู้ยิ่งใหญ่ รวมไปถึงศิลปินนักดนตรีกวีนักเขียน สร้างความยิ่งใหญ่ได้เพราะเขาได้พัฒนาความสามารถแห่งความคิดสร้างสรรค์ บทวิจารณ์ บทวิจารณ์ โปรดสังเกตว่าจินตนาการทั้งสองประเภทนี้ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ กับเราทั้งสิ้น มันจะทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น จนบอกได้ยากว่าจินตนาการแบบไหนกำลังกำลังทำงานอยู่ เมื่อตอนที่เจฟ เบซอส สร้าง ขึ้นมานั้นเขาได้ใช้จินตนาการสังเคราะห์หรือจินตนาการสร้างสรรค์ขณะนั้นคนส่วนใหญ่มีความคิดเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตว่าเป็นเพียงช่องทางการขาย จึงสรุปได้ว่าเขาได้ใช้บทประสบการณ์การเรียนรู้และการสังเกตนั่นคือเขากำลังใช้จินตนาการ สังเคราะห์แต่อะไรทำให้เขาตัดสินใจขายหนังสือ มันเป็นการสังเคราะห์หรือสร้างสรรค์ ความคิดนั้นออกมาจากจิตใต้สำนึกที่รู้สึกว่าหนังสือเป็นสิ่งที่ใช่ แล้วเรื่องของชื่อล่ะ การตั้งชื่อร้านขายหนังสือว่า อเมซอนดูแปลกสำหรับคนอื่น แต่สำหรับเบซอสไม่ เนื่องจากเขาคิดว่ามันต้องดึงความสนใจของสาธารณชนแน่นอน ชื่อนั้นสำคัญสำหรับความสำเร็จของธุรกิจการค้าด้วยหรือ แล้วมันเป็นการสังเคราะห์หรือสร้างสรรค์ แล้ว อีเบย์ ล่ะ อเมซอนได้แสดงให้คุณเห็นแล้วว่าเราสามารถขายของในอินเทอร์เน็ตได้อย่างหลากหลาย เมื่อปีแอร์ โอมิดยา ได้ไอเดียในการขายทางอินเทอร์เน็ต แบบใหม่ด้วยการเปลี่ยนรูปแบบเป็นการประมูลบ้านส่วนนี้เป็นการสังเคราะห์หรือสร้างสรรค์ คำตอบนั้นไม่มีความสำคัญอะไรเลย ไม่ว่าคุณจะตั้งใจนำแผนการมาประกอบกันในจิตสำนึก หรือแผนการต่างๆผสมผสานกันในระดับจิตใต้สำนึก แล้วเกิดแวบเป็นแรงบันดาลใจขึ้นมาทันที ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการที่คุณกำลังปล่อยให้จินตนาการทำงาน และยิ่งคุณใช้มันมากขึ้นเท่าใด ทางการสังเคราะห์และสร้างสรรค์ก็จะยิ่งทำงานให้คุณได้ดียิ่งขึ้น เท่านั้น ปณิธานคือความคิดประเภทหนึ่ง เป็นพลังความคิดที่ไม่จีรังยั่งยืน เป็นนามธรรมบางครั้งก็ดูเหมือนไร้ค่า จนกว่ามันจะแปรเปลี่ยนไปสู่ความจริงที่จับต้องได้ ขณะที่จินตนาการสังเคราะห์เป็นสิ่งที่ถูกใช้บ่อยที่สุด ในการแปรเปลี่ยนปณิธานเป็นเงินทอง แต่ก็มีบางสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้จินตนาการสร้างสรรค์เช่นกัน ทั้งจินตนาการสังเคราะห์และจินตนาการสร้างสรรค์ต้องพร้อมที่จะใช้งานหากไม่ค่อยได้ใช้งาน ความสามารถในการจินตนาการของคุณจะอ่อนแอเหมือนกล้ามเนื้อหรือบางอวัยวะของร่างกายที่จะพัฒนาขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้งานมัน เราใช้งานมันบ่อยๆ